ครับท่านผู้ชมครับกลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการเจาะข่าวเล่าขำนะ
ครับ
เราจะพบกันเป็นประจำจันทร์ถึงอาทิตย์เลยครับ
ถูกต้อง
เวลาห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนทาง เอ็ม วี ห้า แห่งนี้
ครับ
แล้วก็ตอนเช้าอีกหนึ่งรอบท่านจะดูอีกครั้งได้เลย
กี่โมง
ตีห้าครึ่งถึงหกโมงครึ่งนะ
นะครับดูพวกเราก่อนออกไปทำงานเนาะครับขำเก๊กก๊ากกัน
ใช่แล้วครับผมแล้วก็ ครับก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทุกท่านเลยที่ส่ง เอส เอ็ม เอส มา
ครับ
ทักทายในรายการของเราทุกท่านเลยบางท่านที่ไม่ได้ส่งมาก็ขอบคุณที่ท่านดูอยู่
จ้า
แล้วอย่าลืมอีก
บางท่านก็ดูประจำอ่าเออใช่ใช่
อย่าลืมอีกหนึ่งหนึ่งช่องทาง ทาง ทาง Facebook ด้วย
เออ Facebook เป็นไง
ครับ
Facebook
MVTV ห้า นะครับ
อ่า
อ่า
กดถูกไลค์ถูกใจกัน
อ่ากดไลค์ได้เลย
ใช่ใช่
นะครับผม
อ่าเข้าไป
เวลาเราเวลาเราจะมีอะไรอัปเดตมาเราข่าวซุมข่าวสารเราจะอยู่ในนั้น
อ่า อยู่ในนั้นครับ
จะอยู่ในนั้นเลย
ใช่ครับผม
อ่าเข้าไปได้เลยนะ
ครับผม
Facebook ไปทักทายพวกเรานะอ่า
อ๋อตอนนี้มีสายมารอ
นะครับ
มีสายรอ
อีกแล้ว
อ่าวันนี้ขอบคุณแก๊งลูกหมูนะ
มาแล้ว ครับผม
ครับ
แก๊งลูกหมู
แก๊งลูกหมู
แก๊งลูกหมูนี่น่ารักมากเลยทุกคนเลย
เหรอทำไมเขาถึงแก๊งลูกหมูอ่ะเพราะหุ่นเขาเหมือนหมู
ครับ อ่ะ ไม่ใช่เขาน่ารักโอ้
มีสายเข้ามาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าไม่เสียเวลาเขาโยนเขาช่วงก่อน
ตอนนี้เข้าสู่ในช่วง เล่าเรื่องขำ
อ่าพอเปิดช่วงเล่าเรื่องขำวันนี้ก็มีสายจากท่านผู้ชมทางบ้าน
ครับ
นะฮะอ่าทักทายกันเลยนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ยังอยู่ไหมเอ่ย
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับ
ครับ
ครับ
อ่าคุณอะไรคุณอะไรเอ่ย
ครับ ฮัลโหล
ครับสวัสดีครับได้ยินไหมครับ
ครับได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ
เอารีรีเสียงทีวีหน่อย
อ๋อ
ปิดเสียงทีวีก่อนนะครับ
ปิดเสียงทีวีก่อน
ครับครับ
ฟังทางโทรศัพท์เอานะฮะ
อ่า
เสียงเบานะครับ
ปิดเสียงทีวี
อ่า ปิดเสียงทีวีก่อนครับ
ครับผม
แล้วพี่ฟังเสียงทางโทรศัพท์เอาเพราะว่า
จ้า
โอ้เสียงเบาอย่างเลย
เหรอ
เหรอ
ครับผม
ไม่ได้ยินเหรอ
เออ เออผมผมเออชื่อน้าหนูอ่ะเคยเคย น้าหนูสกเคยส่งมา
อ๋อครับผม
อ๋อนะหนูสกครับ
ครับจากไหนฮะจากที่ไหนฮะ
เออ บ้านเดิมก็อยู่ทางศรีสะเกษ
อ๋ออยู่
อ๋อ
อ่าปัจจุบันนี้อยู่กรุงเทพกรุงเทพ
ศรีสะเกษ
อ๋อครับผมมาเอาแค่ที่ปัจจุบัน
ครับผม
อยากฟังเรื่องผีไหมล่ะ
เอามีฮะ
มีเรื่องผีด้วยครับ
คนโบราณโบราณเล่าให้ผมฟังมา
อ่าอ่าลองลองสักอ่ามา
ครับได้ครับยาวไหมพี่ยาวไหม
อย่ายาวนะสั้นๆนะ
ไม่ยาวไม่ยาว
อ่าอ่าลองลองลองดู
อ่าได้ได้ได้
เออเออดงมักอีอ่ะดงมักอีรู้จักบ่
อ่า
นกอะไรนะพี่นะ
ฮะ
ดงมักอี
นกปักกี
อ่านั่นละเออนั่นละหูเจ้าอยู่
ครับ
บอกไปโลด
อ่าดงมักอีอัน
<laughs> อ่า
สมัยก่อนคนแต่คนเฒ่าเล่าให้ฟังเออ
ครับ
มันบอกว่ามีผีกองก่อย
ผีกองกอยอ่า
เออผี ผีกองกอยเคยได้ยิน
ผีกองก่อยมันลักษณะมันคล้ายๆลิง
อ่ามันจะลอง
ตัวมันคล้ายๆลิงแต่ว่าออกหากินกลางคืน
ครับ ครับ
มีอยู่วันหนึ่ง
อืม
เออชาวนาก็ไปสวนไปไร่เนาะ
อ่า
ไปเก็บพริกเก็บมะเขือ
ครับครับ
จะกลับบ้าน
อืม
ก็กลับไม่ทันแต่คนโบราณท่านบอกไว้ว่า
อืม
อย่านอนหลับนะถ้าไปนอนหัวไรหัวนาใกล้ดงบางเอีย
อืมอืม
อ่าทำไมครับ
ผีกองก่อยมันเยอะ
อ่าอ่า
โอ้
มันจะลวกตับลวกไส้กิน
ใช่ใช่ครับ
ครับครับ
เออชาวนาก็ จะกลับบ้านกลับไม่ได้ฝนตกหนัก
อ่า
อืม
ก็ต้องหาฟืนหาอะไรมานอนที่เถียงนา
ครับ
เออทางทางภาษากลางเขาเรียกว่ากระท่อมปลายนานะ
ใช่แล้วเอา
อ่าหรือเถียงนาอะไร
บ่เถียงหน้าครับคุณจักอยู่
พอค่ำมาเนี่ยพอค่ำค่ำมาเนี่ย
อ่า
ครับนอนอยู่กับเถียงหน้า
มันก็เริ่มออกมาแล้วนะ
อ่า
มันก็จะร้องก้องก้อยก้องก้อย
อ่า
อืม
มันก็จะหากินน่ะ
ครับ
อืม
มันนั่งหนาวด้วยมันก็จะร้องก้องก้อยก้องก้อยพอผ่านมาที่ที่ชาวนานอนอยู่ในเถียงนาน่ะนะ
อืม
ครับเฮ้ย
อืม
เออ
ตกใจโอ้โห
ยัง
ตกใจใคร
ตกใจตัวเองตกใจพี่โอเลี้ยง
ยัง
โอ้โหหน้าพี่เลี้ยง
แล้วท่านก็บอกว่า
อ่า
เออ ถ้าหนาวก็มาผิงไฟเด้ออันนั้นกองไฟมันก็บอกกองไฟกองไฟหนาวหนาวขอผิงไฟน้ำหน่อยเด้อ
อ่า
ชาวนาก็ใจดีเนาะ เออถ้าหนาวก็มาผิงไฟเด้อถ้าผิงไฟอุ่นแล้วก็ไปเด้อ
อ่า
แล้วก็มันนั่งผิงไฟพอมาถึงเนี่ย
ครับ
มันจะดึงใช่ดึงพุงดึงอะไรออกมานี่มันหลอกตาแปดปิดเป็นตา
อ่า
แล้วเอาไส้เอาอะไรมา รอบกองไฟไว้ มันจะหลอกให้ชาวนาในหลับมันจะกินไส้กินพุง ไอ้ชาวนาก็ไม่หลับสัก
อ๋อ เออแล้วสรุปแล้วเป็นไงครับ
ดึกแล้วก็ชาวมันก็ไม่หลับสักทีผีกองไฟมันก็ไม่ไปสักทีจะทำยัง
อ่า
อ่าอ่า
ไงได้
อ่าย่อลงหน่อยสรุปแล้วเป็นไงครับ
อืมคิดไปคิดมาคิดได้ว่าอืม
อืม
เมื่อหัวค่ำเนี่ยเก็บพริกเก็บมะเขือมาเนี่ย
อ่า
คิดได้แล้ว
อ่า
บอกว่าไปซะอุ่นแล้วก็กลับไปเถอะผีกองไฟเอ้ย
อ่า
มันก็บอกหนาวหนาวหนาวมันจะหลอกกินตับกินไตไส้พุง
อ่า อ่า
<laughs> เสร็จแล้วชาวนาไม่รู้จะทำไง เอาพริกกำหนึ่งอ่ะ
อ่าทำไงครับ
ใส่ลงไปในกองไฟทีนี้ละเอ้ย
แสบตาครับ
ไฟไหม้พริกมันจะเป็นยังไงอ่ะ
ก็แสบก็ฉุน
อ่า
มันก็ไอคอกแคกคอกแคกกระด้องกระแด้งเก็บไส้เก็บพุงวิ่งหนี
จาม
อืม
อ๋อ
ป่าราบ
อ๋อ
เสร็จแล้วชาวนาก็กลับบ้าน
ครับ
อ่า
คนทั้งหลายก็นึกว่าตายไปแล้ว
อ่า
ไปถามชาวนาว่าโอ้รอดมาได้ยังไงเนี่ย
อืม
เออ
โอ้ยที่รอดมาได้ก็เพราะว่า รอดมาเพราะ
เพราะเพราะพริก
พริกกำมือเดียว
อ่
อ๋อ
ถ้าอย่างนั้นมัน
า ครับอันอัน
กินไส้กินพุงตายไปหมดแล้วจบ
อันนี้เรื่องที่เขาเล่ามาแต่โบราณโบราณใช่ไหม
อ่าเรื่องจริงเรื่องจริงอิง
เรื่องจริงอันนี้เป็น
อ๋อ
นิยายครับ
เรื่องจริง
อ๋อเรื่องจริงที่สังเกิดอีสานเนาะผีกองกอยเนาะครับเนาะ
เอาไปสร้างเป็นหนังก็ได้ถ้าคนมีหัวคิดครับ
อ๋อ
อ่าขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ครับ
ผม
เดี๋ยววันหลัง
ผมขอบคุณครับ
อ่าขอบคุณครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
มีเรื่องขำแล้วมาเล่าต่อ
ครับผม
อ่าในผีกองกอยนะฮะ
อืม
ครับผม
อ่าดนตรีเขาไม่มาแถแรมแถแรมแถแรม
แรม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 
แถแรมแถแรมแถแรม แถแรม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 แถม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 กอง
เออ
มีอีกสาย
กอยกองกอย
อ้าว
จริงๆแล้วไม่น่าชื่อผีกองกอยหรอก
ผีอะไร
น่าจะอะไร
ผีกลัวพริก เออฮะ
เขาบอกมีอีกสายหนึ่ง
อ่ะอีกสายหนึ่งครับสวัสดีครับ
สายครับผม
ปิดปิดทีวีก่อนนะครับปิดทีวีก่อนนะครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีครับ
ผม ปิดทีวีก่อนนะครับปิดเสียงก่อนนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รีเสียงทีวีก่อนนะครับฟังโทรศัพท์เอานะครับ
ครับผม
ครับจะได้เสียงชัดเจนไม่สะท้อนนะ
ครับผม ครับ
ครับ
ครับคุณอะไรเอ่ยครับผม
สวัส สวัสดีคนโอเลี้ยงผมคนนนท์ศิลาอยู่ใกล้ๆกับสีดาดีล่ะ
อ๋อ
อ๋ออยู่โน่นศิลาบ่
ครับ
ครับอยู่สีใกล้ๆสีดาเนาะครับนโคราชนะ
อยู่ใกล้ๆสีดากับบ้านคุณนี่ล่ะ
อ๋อครับผมครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไรครับ
เรา เราเรื่องคำสั้นๆเรื่องหนึ่ง
เอาเลยครับ
ได้
ชื่ออะไรก่อนนะครับยัง
เอาละอ่ะ
พี่พี่พี่
ไม่รู้จักชื่อเลย
เรื่องว่า
พี่พี่พี่ชื่ออะไรครับผม
นะครับ ผมปีชา
อ๋อพี่ปรีชา
อ๋อพี่ปีชานะครับ
ชา
อ่า
เออพี่ปีชาเรื่องผีไม่เอานะครับ
ครับผม ครับครับครับ
เดี๋ยวเรื่องขำ
เราเรื่องขำ
ครับ
อ่ะ
เรื่องเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนักทำโทษครับ
อ่าอ่าเอา นักทำทัว
เรื่องนักทำโทษ
อ่า
นักทำโทษเนี่ยจะมีที่วัดสมัยก่อนสมัยแต่ก่อนนักเรียนจะเรียนที่วัดเรียนที่วัดนักเรียนซึ่งบวชเป็นสามเณร
ครับผมครับ ฮะ ครับ
จะมีพระอาจารย์ใหม่มามาที่โรงเรียนตอนหลังจากเทศเรียบร้อยแล้ว
อ่าครับ
พระอาจารย์ก็เชิญนักเรียนเข้าห้อง
อืม
นักเรียนหลักพระอาจารย์ก็ขอแนะนำตัวเอง
อ่า
และก็ถามสามเณรที่กำลัง นั่งอยู่ในก็ถามสามเณรสมพร
อ่า
ตอนนั้นตอนนี้กำลังเรียนชั้นไหน
อืม
สามเณรสมพรเลยตอบว่าตอนนี้ผมกำลังเรียนกำลังเรียนนักธรรมตรีครับ
อ่า
อาพระอาจารย์ก็บอกว่าเอ้ยพูดใหม่ที่นักทำอะไรนั้นนักธรรมตรี
อืม
ท่านก็เลยบอกว่า ตัวภาษาไทยจะว่าตีเฉยๆต้องตรีตรีให้หัดใช้คำมีรอเรือด้วย
อ๋อมี ตัวกล้ำตัวกล้ำด้วย
สามเณรสามสามเณรก็ รับก็ก็รับทราบ
ครับ
ถ้าต่อไปหลวงพระอาจารย์ก็ถามต่อแล้วสามเณรสมพรล่ะ
อืม
สามเณรอาลีสามเณรอาลีล่ะ
อืม
อีกตอนนี้กำลังเรียนนักธรรมชั้นไหน สามเณรอาลีก็บอกตอนนี้กำลังเรียนนักธรรมโทครับ
จบแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ครับ จบแล้วครับ
จบแล้วครับเอาเอาดนตรีมาแต่รำแต่รำแต่รำเอาดนตรีแต่รำแต่รำแต่รำ
โอ้ดนตรีมา
แต่แรมแต่แรมแต้มแต้มแต่จบแล้วโอ้โหดนตรีจบแล้ว
จบแล้วดนตรีจบแล้ว
นักทำ
ไม่ได้ยินเสียง
อ่า
นักทำโทร
โอ้นักทำโท
ครับ
โทรมีรอเรือด้วย
อ่า
แล้วถ้านักทำเอก
นะ
อ้าว
จะพูดยังไง
นักทำเรก
โอ้
นะผมก็จะต่อโทรแต่โทรไม่ติด
อ้าว ไม่ทีแรกทำไม
แบตหมด
โอ้ทีแรกเขาคิดว่าอ่าที่นักทำตีจะมันไม่มีตัวกล้ำ
อืม
ต้องพูดตัวกล้ำนักทำตรีแต่นี่ก็คุณนักทำโทก็พูดตามนักทำโทไม่ยอมคิดว่าจะต้องพูดตาม
ต้องตรีอืม ไม่ยอมนะไม่ยอมนะ นะทำโทร
ขอบคุณคุณปีชานะครับปีชาอยู่โนนศิลาอยู่แถวศิดาเนี่ยครับ
ครับผม ครับครับ
โนนศิลาเนี่ยครับไปทั้ง
ใกล้ๆกันไหม
มันก็เลยเลยศิดาไปหน่อยบ้านโนนศิลา
ก่อนจะเข้าไปพวกเมืองพลบ้านไผ่อะไรนะนนศิลาเคยเห็นอยู่
เมืองพ้นครับประมาณนั่นแหละครับ ขอบคุณนะครับเด้อที่เบิ่งรายการเฮานะครับแถวนู้นก็ดูเยอะโคราช
ครับ
โอ
โค้ราชขอนแก่นดูเยอะเลยนะรายการเรา
โอ้ อย่าว่าแต่โคราชเลยพี่
ฮะที่ไหนเพชรบุรี
น้องน้องคายโอ้น้องคายก็ดูกัน
หนองคาย หนองคายทั้งหมู่บ้านครับนะ
ครับ
อ่า
สวีเดนก็มีดูนะ
ดู
อ่า
ที่สวีเดน
ดูดู ดูได้ดูได้
อ่าโดยเฉพาะรายการของเราเนี่ยเจาะข่าวเล่าขำเนี่ยไปนั่งดูใจกลางที่หนองเข็มแล้วครับ อ่า
โอ้
พี่พูดอะไรมันงงนะนะ
ว่า อะไรเนี่ยงงหรือเปล่า
เอองง
ไม่แฟนๆเขาชอบเราไงชอบมากเลยฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราย้ายห้องส่งไปอยู่หนองเค็มเลยดีกว่า
ครับ
เอาไม่เรื่องของเราโอ้ยไม่ไม่จะหมดแบบ
ไม่ใช่เรื่องของเรา เรื่องของเราบ้าง
เรื่องเรา
เอาเรื่องของเราสักเรื่องเอา
เอาสักหมดเลยเวลาหมดเวลาแล้ว
เอาเอาสักเรื่องหนึ่งมาสั้นๆมีป่ะ
อ้าว
หมูหวานจัดไป
หมูหวานจัด
จัดหนัก
เรื่องสั้นเลยนะ
เอาไม่มีขำสั้นๆเลยอ่ะ
อ่า
ผมชื่อเรื่องว่าปลุกทำไม
อ่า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 
ปลุกทำไม
มีสาวสวยอยู่คนหนึ่ง
สั้นๆเลย อ่า
เดินขึ้นรถเมล์เพื่อจะไปทำงาน
อ่า ครับ
พอสักพักเนี่ยเห็นคนนั่งข้างๆเนี่ย
อ่า
กำลังหลับอยู่
อ่า อ่า
สักพักหนึ่งสาวสวยก็เลยสะกิดปลุกเลย
อ่า
ลุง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 
อ่า
ตื่นตื่นตื่นลุงจะหลับทำไมเนี่ย
อ่า
ลุงก็โวยวายเลยคนกำลังหลับอ้าวมาปลุกผมทำไมเนี่ยก็ลุงหลับอะ
อ่า อ่า อ่า
แล้วบนรถเมล์เนี่ยมีเขาเขียนไหมล่ะว่าห้ามหลับบนรถเมล์มีไหม
อ่า เออ
ผู้หญิงก็บอกเออสินะ
เออ
ไม่มีจริงด้วยไม่มีเขียน
เออ
ไว้ว่าหลับบนรถเมล์ไม่ได้
เออ
แต่จริงๆแล้วลุงหลับไม่ได้
เพราะว่าทำไมถึงหลับไม่ได้
เพราะว่าลุงเป็นคนขับ ไม่น่าโยนมัน
แต่แรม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 เออแต่ถ้าเมื่อเล่าช่วงที่แข่งกันก็พออาจจะได้อาจจะรอดนะ
เออ
ครับ
อาจจะได้ตั้งหกคะแนน
ครับ
อ่า <laughs> ช่วงหน้า
อันนี้เรียกฝืดก่อนนอน
ช่วงหน้า
อ่าช่วงหน้าครับ
ช่วงหน้าครับเป็นคลิปขำๆรอท่านอยู่ครับช่วงนี้พักกันสักครู่เดียวครับ
ตื่นก่อนนอน